สวัสดีทุกท่าน ตอนนี้ผมโคตรปวดขี้เลย เราไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้สองตัวบ้านั้นมันจะยืนอยู่ตรงนี้ทำไม เฮ้ยขี้จนตีนกาขึ้นเลยเนี่ย ยอมสักทีนะเพื่อน มันรู้อีก เฮ้ย เฮ้ย ปิดจะดีไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อน เฮ้ย อัดไปก็ได้ เฮ้ย ดูคลิปน้องเนทดีกว่าเว้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนี่ อย่าบอกนะว่า เฮ้ย มันหายไปแล้ว วิ่งมาด้วยความเร็วสูง <laughs>
ปิดประตูดิเฮ้ยปิดปิดเอาชิบหายนะจิ้มไม่โดน
ตายแน่ไอ้หน้าลุงหนวด
ปิดปิดสิวะ
นั่นแหละ อ้าว หัวเราะเกอร์ เสียงเพลงแบบนี้มัน มัน ไอหมีขี้ มา
หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามไว้เพื่อดูคลิปใหม่ๆด้วยนะครับกดข้างล่างนี้เลย